หลัง midterm
เออหมายความว่าห้ามออก แอนเองเลยใช่ไหม
พี่พี่เวลา beatbox ทำไงกันบ้างคะ
แต่แอนต้องอัดปากแน่นๆหน่อย เอออย่างนี้นะ
แล้วก่อน
ถูกละ อืมถูกละแล้วก็งอ คล้ายๆกับจิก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 แต่ว่าเอาแต่ลม เปล่งเสียงนิดนึงก็ จะเป็น เหมือนกับอย่างแรกกันแหละเหมือนกับ เหมือนอย่างแรกกันแหละที่มัน แต่ว่าตอนจบให้ทำฟองฟองเพิ่มแบบ
เพลงมันหนืดอ่ะ
มันยาก
แล้วก็ผสมกัน อ่า
เฮ้ยน่ารัก
พี่ที่ตอนทำตอนแรกๆน้ำลายหกมาบ้างไหม
เออตอนแรกๆก็เป็นทุกคนแหละ อย่าลืมนะมีสามเสียง แล้วก็ อืม
แอนได้เสียงเดียวพอ <laughs> แอนรอดเสียงเดียวพอ
ก็ผสมกันดิ
เราเชิญน้องแอนร้องเพลงไปกับดนตรี
อ่ะโอเค น้องคนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวครูจะตามเรียกไปทีละคนระหว่างนั้นอยู่ในห้องนี้ถ้าใครออกไปกล้องเห็น